สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราจะมาแก้โจทย์ฟังก์ชันตรีโกณมิติค่ะ ซึ่งเราได้เขียนเอาไว้แล้วว่าแก้เป็นยังไง แต่จะมาอธิบายให้ฟังว่าทำยังไง ซึ่งโจทย์ที่เราเลือกมาวันนี้ก็คือ cos กำลัง4 5พายส่วน12ลบกับไซน์กำลัง4 5พายส่วน12ซึ่งเราจะแทน5พายส่วน12เนี่ยเป็นเซตาก่อนนะคะ มันจะได้หาง่ายขึ้นนั่นเองค่ะ เราก็จะได้ออกมาแบบนี้ออกมาเลย แค่แทนเซตาเข้าไป ซึ่ง cos กำลัง4เซตาลบไซน์กำลัง4เซตาเราสามารถทำให้เป็นผลต่างกำลังสองได้ค่ะ ผลต่างกำลังสองก็คือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง จะได้แบบนี้ออกมาค่ะ cos กำลังสองเซตาทั้งหมดยกกำลังสองลบกับไซน์กำลังสองเซตาทั้งหมดยกกำลังสอง หน้าของเราก็คือ cos กำลังสองเซตาหลังของเราก็คือไซน์กำลังสองเซตาและเราก็จะได้สมการนี้ออกมาค่ะ cos กำลังสองเซตาลบไซน์กำลังสองเซตาคูณกับ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตาซึ่งเราจะคุ้นมากเลยก็คือ cos กำลังสองเซตาบวกไซน์กำลังสองเซตาเนี่ย มันมาจากสูตรนี้ค่ะไซน์กำลังสองเซตาบวก cos กำลังสองเซตาเท่ากับ1มันแค่สลับที่กันค่ะ ค่ามันจะเท่าเดิม ค่ามันก็มีค่าเท่าเดิมค่ะ ก็คือ1แล้วก็แทนเป็น1ลงไป แล้วก็ cos กำลังสองเซตาลบไซน์กำลังสองเซตามันจะมาจากสูตร cos 2เซตาค่ะ จะเป็นสูตรนี้ แล้วเราก็เลยแทน cos 2เซตาเข้าไปค่ะ ซึ่ง2ตัวนี้คูณกันนะคะ ก็ได้ cos 2เซตาเหมือนเดิม แล้วเรานะคะก็จะมาเปลี่ยนเซตาของมันค่ะ กลับมาเป็นเหมือนเดิมก็คือ5พายส่วน12จะได้เป็น cos 2 5พายส่วน12นะคะ เอามาคูณกัน แล้วก็ตัด2ตัด12ก็เหลือ6ก็จะเท่ากับ cos 5พายส่วน6มันก็จะเท่ากับลบรูท3ส่วน2นั่นเองค่ะ ก็คือตอบข้อ 1